จิตสำนึกถูกดึงกลับมาสู่ปัจจุบัน รอบข้างเต็มไปด้วยเสียงฝีเท้าที่ฟังดูวุ่นวาย เบื้องหน้าเป็นบันไดหินที่คุ้นตา สาวใช้หลายคนเดินผ่านตัวฉันไป ฉันลุกขึ้นยืน และพยายามเดินไปถามพวกเธอ ขอถามหน่อย จูกัดเหลียง ท่านจูกัดเหลียงอยู่ ไม่มีใครสังเกตเห็นฉัน ทุกคนต่างก็เดินไปด้วยท่าทีตื่นตระหนก ราวกับกำลังร้อนรนเพราะเรื่องอะไรบางอย่าง หรือว่าท่านจูกัดเหลียงจะ จู่ๆก็รู้สึกเวียนหัว ฉันหายใจเข้าลึกๆ และวิ่งไปยังห้องโถงใหญ่ ในหัวของฉันเต็มไปด้วยความสับสน ฉันอดคิดไม่ได้ว่ามีช่องโหว่ตรงไหนบ้าง และพยายามคาดเดาว่าจะเผชิญหน้ากับอะไร เส้นทางสู่ห้องโถงยาวไกล และเมื่อฉันกำลังผลักประตูออก มือก็สั่นจนหยุดไม่ได้ เลิกเล่นสักที ถ้าสวมอันนี้ฉันจะยกขาไม่ขึ้นนะสิ ท่าน หรือจะลองอันนั้นดู ฮิฮิ ไหนลองดูสิ เสียงหัวเราะคึกคักดังลอดมาจากร่องประตู ฉันผลักประตูออก เอ๊ะ กัปตัน ท่านกัปตัน คุณไปไหนมา หืม ทำไมพวกเธอถึงทำหน้าประหลาดใจกันล่ะ เกิดอะไรขึ้น เจ้าบ้า ไปไม่ลายังไม่เท่าไหร่ มาก็ไม่คิดจะทักอีก วันนั้นคุณยังเดินกับพวกเรา3คนอยู่เลย ตอนแรกคุณยังเดินตามหลังอยู่ดีๆ เผลอแป๊บเดียวก็หายไปแล้ว ถึงจะมีเรื่องด่วนก็น่าจะบอกกันสักคำ กัปตัน ไปไม่ลาแบบนี้ ให้กระทรวงราชทัณฑ์สั่งสอนสักหน่อยดีไหม ทรมานด้วยน้ำ เอาแผ่นไม้กระดานสวมคอแล้วล่ามโซ่ บวยด้วยแส้ท่านจูกัดเหลียง คุณคิดว่าควรใช้วิธีไหนดี ท่านรัฐมนตรีหัวเราะคิกคักและมองมาที่ฉัน ท่านจูกัดเหลียงยืนฟังอยู่ข้างๆ ด้วยท่าทางสนใจ เดี๋ยวก่อนสิ ช่างเถอะ ในเมื่อมาแล้วก็ไม่จำเป็นต้องลงโทษหรอก ท่านจูกัดเหลียง ไม่เอาเรื่องจริงๆหรอ เมื่อกี้ยังโมโหจนกระทืบเท้าอยู่เลย ไม่มีเรื่องแบบนั้นสักหน่อย งั้นกัปตันก็รอดตัวไปนะ เมื่อกี้พวกเธอเอาจริงเหรอเนี่ย ลิต้าเราดำเนินการตามแผนเดิมกันแล้ว งั้นรบกวนท่านกัปตันรออยู่ตรงนี้เดี๋ยวนะ แผนเดิมอะไร พวกเธอเข้าไปในห้องที่อยู่ด้านใน ผ่านไปสักครู่ก็มีเสียงหัวเราะเบาๆ หลังจากนั้นไม่นานเสียงของท่านจูกัดเหลียงก็ดังออกมาจากฉากกั้นห้อง เดี๋ยวก่อนลิต้า ฉันไม่สวมปิ่นปักผมดอกไม้อันนี้หรอกนะ มันดูเด็กเกินไป ท่านจูกัดเหลียงไม่รู้อะไรเอาซะเลย นี่เป็นเครื่องประดับที่กำลังเป็นที่นิยมดูเข้ากับชุดของคุณเลย เห็นไหมน่ารักจะตาย เอ๊ะ ท่านจูกัดเหลียงทำไมถึงหน้าแดงล่ะ อดทนอีกนิดนะท่านจูกัดเหลียง โอ้ยจักจี้จัง ในขณะที่ฉันกำลังแอบสงสัยอยู่นั้น ลิต้าก็หัวเราะเบาๆ เสร็จแล้ว เอาตามนี้แหละ กัปตัน ลองทายดูสิว่า คนไหนคือท่านจูกัดเหลียงตัวจริง ใช่ ลองทายดู ก็แหงอยู่แล้วว่าต้องเป็นคน หยุดแกล้งท่านกัปตันเถอะ ใกล้จะได้เวลาแล้ว ก็ได้ งั้นฉันไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ กัปตัน เสื้อผ้าชุดนี้เหมาะกับฉันไหม ไม่สวยเหรอ เอ๊ะ ไม่ใช่แบบนั้น ฉันแค่อึ้งไปชั่วขณะ เสื้อผ้าของท่านจูกัดเหลียงชุดนี้ เป็นชุดที่สั่งตัดสำหรับเทศกาลฮานาบาตะเฉพาะเลยล่ะ กัปตันนี่เสียมารยาทจังเลยนะ สวยมากเลยล่ะ ช่างเถอะ ฉันไม่สนใจความคิดเห็นของกัปตันหรอก ว่าแต่คุณเถอะ แต่งตัวไม่เข้ากับเทศกาลเอาซะเลย ท่านจูกัดเหลียงเอาเครื่องประดับอันนึงมาแขวนไว้ที่เอวของฉัน แบบนี้น่าจะพอไหว ได้เวลาแล้ว เราไปกันเถอะ ไปไหน ก็ไปงานเทศกาลโคมไฟนะสิ วันนี้ทุกคนไปชมโคมไฟและอธิษฐานขอพรพร้อมๆกันกับชาวเมืองเอมเบอย่า ไปกันเถอะกัปตัน ท้องฟ้าเริ่มมืด ลมฤดูร้อนค่อยๆเย็นลง ผู้คนเดินขวักไขว่เพื่อที่ไปยังตำหนักพันดาว บ้านเรือนประดับประดาไปด้วยโคมไฟ5สี มีแผงขายของตามทาง พวกเด็กๆชูกังหันกระดาษไปมาด้วยความสนุกสนาน และวิ่งหายไปท่ามกลางฝูงชน ดูเหมือนปีนี้จะมีโคมไฟแบบใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาด้วยนะ ใช่ได้ยินว่าก่อนหน้านี้ช่างฝีมือที่มาเมืองแสงจันทร์ ซึ่งเขาทำโคมไฟแบบใหม่ๆได้ ลองเรียกตัวเขามาทำโคมสวยๆให้ท่านจูกัดเหลียงดีไหม ฉันไม่สนใจของแบบนั้นสักหน่อย ผู้คนพลุ่งพล่านวิวทิวทัศน์ยามค่ำคืน เต็มไปด้วยแสงระยิบระยับ ผู้คนทั้งสามอยู่ข้างหน้าฉัน หัวเราะคิกคัก เราเพลิดเพลินไปกับภาพที่หายากของเมืองนี้ แต่สำหรับฉันแล้ว ภาพที่เห็นตรงหน้าเหมือนเป็นเพียงภาพมายา สถานการณ์จอมังกังกับซิกเซลเป็นยังไงบ้าง ต้องขอบคุณกัปตัน ไม่นานมานี้ได้เกิดความร่วมมือทางการค้าของทั้งสามอาณาจักร ได้เริ่มสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างกันแล้ว วันที่มีการเจรจา เม็ดข้าวถูกส่งมอบให้บรรดาเกษตรกรเพื่อนำไปเพาะปลูก และพอถึงตอนระบายข้าวออกจากคลัง ข้าวที่เพิ่งเก็บเกี่ยวใหม่ก็ถูกรวมเข้าไปด้วยกัน ที่สำคัญที่สุดคงเป็นเพราะเม็ดข้าวสุกเร็ว ซึ่งท่านจูกัดเหลียงเพาะขึ้นมา ออกรวงได้มากกว่าปกติถึง3เท่า ตั้งแต่หว่านเมล็ดจนถึงเก็บเกี่ยวได้ใช้เวลาแค่เดือนเดียว ยังมีอีกหลายสิ่งที่ท่านจูกัดเหลียงคิดค้นขึ้นมา ขณะที่อยู่ในซากปรักหักพัง แต่ละอย่างไม่ธรรมดาตอนนี้ถูกเก็บไว้ในคลังหมดแล้ว สักวันของพวกนั้นจะต้องเป็นประโยชน์แน่ ในขณะที่คุยกันอยู่นั้นรถม้าก็ถึงใจกลางเมืองแสงจันทร์ ในละแวกที่เจริญที่สุดในเมือง มีอาคารไม้ทรงสูงสุดสะดุดตาตั้งอยู่ โคมไฟจำนวนนับไม่ถ้วนส่ายไปด้วยตามแรงลม นี่น่าจะเป็นตำหนักพันดาว ที่พวกเธอพูดถึงสินะ กัปตัน มองดูอาคารตรงนั้นอยู่เหรอ พิธีภาวนาของค่ำคืนนี้ก็จัดขึ้นที่นั่นแหละ พิธีภาวนา เป็นหนึ่งในประเพณีดั้งเดิมของเมืองแสงจันทร์ ทุกครั้งที่ดาวทั้งสองโคจรมาพบกันในเดือน7 ผู้คนก็ออกมาย่ำราตรีในเมืองแสงจันทร์ และอธิษฐานขอพร แต่ในความคิดของฉันประเพณีเหล่านี้มีไว้เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้คนเท่านั้นเอง ไม่ว่าจะเป็นการกินบัวลอยในเทศกาลโคมไฟ หรือการปีนเขาชมดอกเบญจมาศในวันผู้สูงอายุ เหมือนกับว่าต้องจัดกิจกรรมให้คนมาเยอะๆ ถึงจะเรียกว่าเทศกาล ท่านจูกัดเหลียงมองดูฝูงชนที่คึกคักในถนนคนเดิน มีความเหนื่อยล้าในแววตาของเธอ แต่ยังไงก็ใช้โอกาสนี้สนุกไปกับมันเถอะ แม้จะเป็นงานเทศกาลทั่วๆไป แต่ภายใต้บรรยากาศที่คึกคื้นแบบนี้ อาจจะเกิดเรื่องที่เกิดขึ้นไม่บ่อยนักก็ได้ เอ๋ งั้นเหรอ ท่านจูกัดเหลียงถอนหายใจ ฉันไม่รู้ว่าพูดอะไร จึงทำได้แค่หันไปมองที่ถนนคนเดิน หลังจากนั้นครู่หนึ่งรถม้าก็หยุด สาวใช้ที่มาด้วยเปิดม่านไม้ไผ่ออก ไปกันเถอะ เรามาถึงแล้ว ทหารองครักษ์ยืนเข้าแถวต้อนรับตลอดสองฝั่ง ท่านจูกัดเหลียงเดินไปยังตำหนักพันดาวพร้อมกับลิต้าและเทเรซา แต่ไม่ได้เข้าไปกับพวกเธอ งั้นฉันก็จะไม่ขึ้นไปแล้วนะ ท่านจูกัดเหลียงวางใจเถอะ ไม่ขึ้นไปจริงๆหรอ ผู้คนในเมืองได้ยินว่าเจ้าแห่งป่ารุ่นแรก กลับมาที่เมืองแสงจันทร์ ต่างก็รอคอยให้คุณทำวิธีภาวนา บอกตามตรงหลังจากที่ฉันใช้เวลาหลายปีที่แท่นบูชาใต้ทะเล ก็ลืมขั้นตอนของวิธีพวกนั้นไปพอสมควร ให้เทเรซ่าเป็นคนทำพิธีจะดีกว่า เข้าใจแล้ว ถ้างั้นก็ขอฝากท่านจูกัดเหลียงด้วยนะ ท่านกัปตัน ฝากให้ฉันทำอะไรเหรอ พิธีกรรมที่น่าเบื่อและยุ่งยากพวกนั้น ก็ปล่อยให้เป็นพวกลิต้าจัดการไปเถอะ ไปกันเถอะ เราจะไปแบ่งปันความสุขร่วมกับประชาชน ท่านจูกัดเหลียงลากตัวฉัน และผลักเข้าไปในกลุ่มฝูงชนที่จอแจ วันนี้มีคนมาดูเรือดอกไม้เยอะจังเลยนะ ยังดีที่เรือที่ใช้แล่นวันนี้ ท้ายเรือค่อนข้างสูง อย่างน้อยก็เห็นโคมไฟดอกกล้วยไม้ที่แขวนอยู่ท้ายเรือ แค่เห็นท้ายเรือก็ถือว่าได้เห็นเรือดอกไม้แล้วล่ะ เธอมานั่งบนไหล่ฉันดีกว่ามั้ง จะได้เห็นเรือทั้งลำ พูดยังไม่ทันจบ <laughs> ก็ถูกพัดฟาดเข้าให้ <laughs> เรือดอกไม้มีไว้สำหรับคนที่ไม่เคยเห็นมาก่อนแบบคุณนั่นแหละ ฉันเคยเห็นมาตั้งหลายครั้งแล้ว แม้ว่าปากของเธอจะบ่นแต่แววตาของเธอก็มิอาจซ่อนความตื่นเต้นและดีใจได้ เธอจ้องมองผ่านฝูงชนไปยังโคมไฟที่แขวนอยู่ท้ายเรือ เอ๊ะ ร้านขนมนั่น ฉันอยากกินข้าวเหนียวถั่วแดง แล้วก็ถังหูลู่ด้วย หืม เธอเคยมาตั้งหลายครั้งแล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมยังอยากกินอีกล่ะ ก็เพราะฉันเคยมาตั้งหลายครั้งแล้วนะสิ ถึงรู้ว่าร้านไหนอร่อยหรือไม่อร่อย ในถนนคนเดินแห่งนี้ ยังมีอีกหลายอย่างที่ฉันต้องอยาก ยังมีอีกหลายอย่างที่ฉันอยากกิน รู้แล้ว รู้แล้ว ฉันอยากกินอะไร ฉันจะไปซื้อให้ ขนมอีกับดังโงะอย่างละ3 ขนมโกชิ้นหนึ่งโรยน้ำตาลเยอะๆ และขนมแป้งย่างของร้านตรงหัวมุม2ชิ้น ของร้านนั้นอร่อยที่สุด ซื้อเยอะขนาดนี้เธอกินหมดเหรอ เดี๋ยวก่อน ไม่ใช่ว่าเธอยังพูดไม่หมดหรอกนะ ท่านจูกัดเหลียงเงยหน้ามองฉัน เธอชี้ไปยังร้านที่ขายข้าวเหนียวผสมพุทราบด และแสดงสีหน้าแบบเด็ก คุณนักฆ่า ฉันอยากกิน ซื้อให้ฉันหน่อยนะ ก็ได้ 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 ซื้อ ซื้อ เอ๋ เมื่อกี้เธอเรียกฉันว่าอะไรนะ ท่านจูกัดเหลียงไม่ได้ตอบอะไรฉัน เธอแค่ยัดขนมใส่ในมือฉันและดึงแขนเสื้อฉัน เพื่อลากไปยังแผงขายขนมเล็กๆ ตรงนั้นมีคนปั้นน้ำตาลด้วย เร็วเข้า เร็วเข้า ไม่งั้นเดี๋ยวจะขายหมดซะก่อนนะ แปลก นี่มันแปลกจริงๆ ทั้งๆที่รู้ว่าเด็กสาวที่อยู่ตรงหน้าคือท่านจูกัดเหลียง แต่ฉันกลับรู้สึกว่าเธอดูต่างออกไปจากปกติ หรือนี่จะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นไม่บ่อยที่ลิต้าพูดถึง ถ้าเธอเป็นแบบนี้ไปตลอดก็น่ารักดีเหมือนกันนะ สบายใจขึ้นหรือยัง สบายใจอะไร ก่อนหน้านี้ เห็นท่าทางคุณซึมๆ ฉันก็เลยหยอกคุณอะ เห็นคุณมีความสุขแบบนี้ก็ดีแล้ว ขณะที่พูดอยู่ท่านจูกัดเหลียงก็แกะกระดาษห่อหมั่นโถที่เพิ่งซื้อมากินและกินด้วยกัน ภายใต้โคมไฟแก้มของเธอเป็นสีแดงละลื่น ฉันเนี่ยนะ ก็เห็นอยู่ว่าคนที่มีความสุขคือใครไหนว่ามาสิ ท่านจูกัดเหลียงมองมาด้วยสายตาหาเรื่อง ใครกันนะ เอ๊ะ คนขายทำน้ำตาลปั้นเสร็จแล้ว ขณะที่ฉันกำลังตกที่นั่งลำบากอยู่นั้น คนขายก็ยื่นน้ำตาลปั้นสองไม้มาให้ ฉันจึงหันเหความสนใจของเราทั้งคู่ได้ทันเวลาพอดี ท่านจูกัดเหลียงก็จ้องมองมนุษย์น้ำตาลปั้น แล้วหันมาหาฉัน ในที่สุดก็กั้นหัวเราะไว้ไม่ไหว หืม ทำไมมองฉันด้วยสายตาแบบนั้นล่ะ เธอคงไม่ได้คิดว่าคนขายตั้งใจปั้นให้เหมือนฉันหรอกนะ ฉันบอกว่าเหมือนก็เหมือนสิ ไปกันเถอะ ไปดูตรงนั้นกัน ท่านจูกัดเหลียงกัดมนุษย์น้ำตาลปั้น แล้วมองดูโคมไฟอย่างสนอกสนใจ ส่วนฉันถือของเต็มมือ และเดินตามต้อยๆอยู่ข้างหลัง ด้านหน้าเป็นบริเวณที่มีโคมไฟนับพันดวงอยู่บนหัว ในระยะไกลจะเห็นแสงสีที่กระจัดกระจาย บรรยากาศที่คึกคื้นแบบนี้ฉันเองก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรก ลาลับแล้วตะวันจ้า โคมไฟจ๋าเจ้าอยู่แห่งไหน เห็นหรือเปล่าว่าจันทราก็ลาไกล แล้วจะหาแสงอื่นใดในค่ำคืน โคมไฟจ้าโคมไฟ ขายโคมไฟจ้า เสียงกระดิ่งลมดังกุ้งกิ้ง ช่างฝีมือคนหนึ่งถือร่มสีดำที่ไม่เหมือนใคร เขาหามโคมไฟหลายๆแบบไว้บนบ่า ผากเรียกลูกค้าไปด้วย และเดินสวนกับเรา เดาว่าเขาน่าจะเป็นช่างฝีมือคนใหม่ของเมืองแสงจันทร์ที่พวกเทเรซ่าพูดถึง น่าเสียดายที่โคมไฟพวกนี้แม้จะสวย แต่ยังขาดความคิดสร้างสรรค์ หรือต้องให้มันบินได้เหมือนนกถึงจะเรียกว่าสร้างสรรค์ ไม่ได้หมายความอย่างนั้น เอาเถอะ ว่าแต่กัปตันสนใจจะทำอะไรบางอย่างกับฉันไหม เอาสิ เธอคิดจะทำอะไร ท่านจูกัดเหลียงหันมา ตาของเธอเป็นประกาย ประดิษฐ์โคมไฟที่สร้างบินได้เหมือนนก
皆の者、出陣よ。あちらかしら。
ซื้อกระดาษบางๆกับน้ำมันสนแล้ว
ついてきなさい。
มีกระตุกเล็กน้อยอ่ะ
あちらかしら。走る？余が新たに研究した陣形を試さないの？ついてきなさい。
แป๊บนะมันกระตุกกระตุกนิดหน่อย ท่านจูกัดเหลียง
あちらかしら。
ทำไมเหรอ
たまには徒歩で進むのも悪くないわね。
ทำไมอยู่ดีท่านจูกัดเหลียงถึงอยากจะทำโคมลอย
ついてきなさい。時は来た。北斗よ、災いを消し去れ。ついてきなさい。
จุดสุดท้าย เฮ้ยเสียงผมแทบไม่มีเลยอะ <coughs>
あちらかしら。
โอ้ยจะไม่มีเสียงอยู่ละ
ついてきなさい。
วิตะกี้มีกระตุก
後ろは任せたわ。
วิวที่นี่สวยจังกัปตัน เรามาทำโคมลอยกันตรงนี้เถอะ
素晴らしい戦いだったわ。帰ったら祝杯をあげましょう。
ท่านจูกัดเหลียงคลี่กระดาษออกมาแล้วตัดเป็น5ส่วน จากนั้นก็ใช้กระดาษห่อก้านไม้ไผ่อย่างระมัดระวัง ไม่ได้ทำมาตั้งหลายปีฝีมือขึ้นสนิมแล้ว ไม่รู้จะบินได้หรือเปล่า ต้องลอยได้แน่ ตามหลักแล้วขอแค่กระดาษไม่ขาด และไฟไม่ดับก็จะลอยได้สูงเลยล่ะ ท่านจูกัดเหลียง เอียงคอมองฉัน และหัวเราะเบาๆ ทำให้ฉันรู้สึกเขินเล็กน้อย ไม่ต้องทำท่าจริงจังขนาดนั้นก็ได้กัปตัน แต่ว่า หลังจากค่ำคืนนี้ก็คงได้เวลาที่ต้องแยกจากกันแล้วมั้ง หืม ฉันไม่ได้บอกว่า แต่คำตอบก็อยู่บนใบหน้าของคุณแล้วไม่ใช่เหรอ ในช่วง3 เดือนนี้ฉันได้พัฒนาค่ายกลขึ้นใหม่ และคิดมาตลอดว่าพอพบคุณอีกครั้ง จะต้องส่งคุณกลับไปยังโลกของคุณให้ได้ ฉันรู้อยู่แล้วล่ะว่าชะตาลิขิตให้คุณต้องกลับไป แต่นึกไม่ถึงว่าวันนั้นจะมาถึงเร็วขนาดนี้ ช่างเถอะ งั้นคืนนี้ก็มาสนุกกันเต็มที่เลย แม้ว่าเทศกาลโคมไฟจะมีทุกปี แต่ปีนี้คึกคักที่สุด กัปตัน คุณเห็นอาคารสูงที่อยู่ไกลๆนั่นไหม อีกสักพักลิต้าและเฮสตาก็จะปรากฏตัวตรงนั้น เพื่อสวดภาวนาให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล ฉันและท่านจูกัดเหลียง ต่างก็มองไปยังอาคารสูงหลังนั้น กัปตัน คุณว่าการภาวนาเป็นการขอพรจากดวงดาวที่ห่างไกลหรือ เป็นการขอพรจากตัวเองที่ยืนอยู่บนพื้นดินแห่งนี้กัน ฉันไม่รู้จะตอบยังไง แต่ดูเหมือนท่านจูกัดเหลียงก็ไม่ได้คาดหวังคำตอบ เธอกำลังมีสมาธิอยู่กับการปรับโครงไม้ไผ่ของโคมลอย เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อย ฉันได้ยินมาว่าถ้าเขียนความปรารถนาลงบนโคมลอย เทวดาที่อยู่บนสวรรค์จะช่วยบันดาลให้เป็นเรื่องจริง แสงเทียนส่องประกายระยิบระยับ สะท้อนให้เห็นสีหน้าของเธอที่ดูเศร้าเล็กน้อย แต่ฉันยังไม่ทันพูดอะไร เธอก็ยิ้มออกมา และส่งโคมให้ฉัน กัปตัน มีความปรารถนาอะไรที่อยากจะเขียนลงบนโคมลอยไหม เอ๊ะ จะเขียนจริงๆเหรอ ขอคิดก่อนนะ ก็ถือซะว่าเป็นส่วนหนึ่งของเทศกาลแล้วกัน บางทีภายใต้บรรยากาศแบบนี้ ทำสิ่งที่ปกติไม่ค่อยได้ทำ ก็คงไม่เลวนะ คำพูดนี้ทำไมฟังดูคุ้นๆจัง กัปตันค่อยๆคิดก็ได้ ฉันจะได้ไปเอาพู่กันกับน้ำหมึกที่ตำหนักพันดาว ฉันจะไปกับเธอด้วย ไม่ต้องหรอก ฉันไปทางลัด เดี๋ยวเดียวก็มา แถมถ้าต้องถือโคมฝ่าฝูงชนคงไม่สะดวกหรอก กัปตันรออยู่ที่นี่เถอะ ฉันจะรีบกลับมา จูกัดเหลียงยิ้ม เธอเดินข้ามสะพานไม้และหายไปในเส้นทางเล็กๆท่ามกลางป่าไผ่ จะเขียนความปรารถนาอะไรดีนะ ขอให้โลกนี้สงบสุขก็ฟังดูธรรมดาเกินไป ขอให้กลับไปถึงไฮเปอเรียนอย่างราบรื่น อันนี้ค่อยเข้าท่าหน่อย ช่างเถอะ ฉันจะจริงจังขนาดนี้ทำไม โคมไฟไม่เหมือนกราฮัมสักหน่อย จะว่าไป ทำไมท่านจูกัดเหลียงไปนานขนาดนี้ ลองไปตามหาเธอดูดีกว่า ฉันเดินไปตามทางลัดเพื่อเข้าไปในตัวเมือง และคอยปกป้องโคมลอยไม่ให้คนอื่นมาโดน เสียงจอแจของเทศกาลโคมไฟดังมาแต่ไกล อาคารสูงหลังนั้นถูกตกแต่งด้วยแสงสี โคมไฟหลายสิบดวงส่ายไปมาด้วยแรงลม ทันใดนั้น ตูม เสียงระเบิดดังขึ้น เกิดไฟไหม้ที่ตำหนักพันดาว และลามไปถึงต้นไม้ในบริเวณโดยรอบ เมืองแสงจันทร์กลายเป็นทะเลเพลิง ฉันรีบวิ่งเข้าไปในตัวเมือง มีควันหนาทึบตลอดทาง เมื่อกี้ยังมีเทศกาลรื่นเริงอยู่แท้ๆ อาคารบ้านเรือนในถนน ล้วนแต่ทำจากไม้ จึงกลายเป็นเชื้อเพลิงชั้นดี และทำให้ไฟลุกลามได้อย่างรวดเร็ว จูกัดเหลียง เทเรซ่า ลิต้า ออกไป ออกไปห่างๆ ตอนนี้ไฟกำลังลุกไหม้อย่างรุนแรง ที่นี่ถูกไฟล้อมไว้หมดแล้ว ผู้คนที่ไม่เกี่ยวข้องห้ามเข้าใกล้ ฮะ เห็นท่านจูกัดเหลียงบ้างไหม หน่วยทหารองครักษ์กำลังค้นหา คุณแน่ใจหรือเปล่าว่าท่านจูกัดเหลียงอยู่ที่นี่ ก่อนหน้านี้เธอบอกว่าจะมาเอาพู่กันกับน้ำหมึกที่ตำหนักพันดาว ให้ฉันเข้าไป อย่าขวางฉัน ไม่ได้ ห้ามเข้า ปล่อยฉันนะ ทหารองครักษ์หลายสิบนายช่วยกันจับตัวฉันเอาไว้แน่น ฉันพยายามดิ้นให้หลุดเพื่อที่จะฝ่าเข้าไปในทะเลเพลิง จูกัดเหลียง ทันใดนั้นก็มีลูกไฟปะทุออกมา ทำให้ฉันหยุดฝีเท้า แต่กลับถูกท่อนไม้ที่ถูกไฟเผาหัก เอ็นลงมากระแทกใส่ที่แผ่นหลัง แต่ฉันกลับไม่รู้สึกเจ็บปวดเลยสักนิด ราวกับว่าประสาทสัมผัสถูกตัดขาด ฉันไม่ได้ยินเสียงรอบข้าง สิ่งที่วนเวียนอยู่ในหัวก็มีแต่ชื่อของพวกเธอ ฉันจะช่วยพวกเธอเอง ฉันต้องช่วยพวกเธอให้ได้ รีบหลบไป เข้าไปตอนนี้ก็มีแต่ตายอย่างเดียว ไฟลุกไหม้อย่างรุนแรงขนาดนี้ ในตำหนักพันดาวไม่มีใครรอดแน่ พบวัตถุระเบิดจำนวนมาก หน้าทางตะวันตกเฉียงใต้ น่าจะมีใครสักคนเอามาวางไว้ ระวัง ไอ้เหี้ยมัน ทหารองครักษ์ซีว่ะ ถอยไป ถอยไป ทุกคนหลบไปให้หมด ไม่มีใครรอดวัตถุระเบิดจำนวนมาก เสียงร้องขอความช่วยเหลือ เสียงแห่งความโกรธแค้นและเสียงร้องไห้ เสียงแห่งความชุลมุนวุ่นวายทุกชนิดหลั่งไหลเข้ามา ฉันนึกว่าตัวเองได้นำตอนจบที่มีความสุขมาให้ทุกคนแล้วแท้ๆ แต่บทสรุปแบบนี้ เหมือนถ่านไฟที่กำลังคุ และชั่วพริบตาก็ถูกเผาไหม้จนไม่เหลือแม้แต่ขี้เถ้า ที่นี่กำลังจะถล่ม รีบหนีเร็ว วิ่ง ผู้คนวิ่งมาหาฉัน แล้วผลักฉันให้ถอยห่างจากทะเลเพลิง ฉันเอื้อมมือออกจากและพยายามคว้าอะไรบางอย่าง แต่ก็ไม่รู้ว่าตัวเองกำลังพยายามจะคว้าอะไร ไม่ มันยังไม่จบ มันยังไม่จบแบบนี้ เทสลาซีโร่ ถ้าหาเธอเจอแล้วก็ขอเพียงแค่หาเธอเจอ ก็ยังมีโอกาสที่จะแก้ไขเรื่องทั้งหมดนี้ ทั้งผู้คน ทั้งทหารองครักษ์ และเปลวเพลิง ต่างก็ขวางฉันไว้ บางสิ่งบางอย่างกำลังขวางกั้นฉันเอาไว้ เหมือนคลื่นทะเล ฉันทำได้พยายามวิ่งฝ่าคลื่นเหล่านั้น โดยไม่มีทางเลือก ฉันจับราวบันไดด้านหนึ่งเอาไว้ จึงจับเอาไว้แน่น และพยายามเบียดฝ่าคลื่นฝูงชน หลังจากผ่านทหารองครักษ์มาได้ ฉันก็รีบวิ่งขึ้นไปยังห้องโถงใหญ่ ถ้าฉันรู้ตัวเร็วกว่านี้ ถ้าฉันห้ามไม่ให้จูกัดเหลียงกลับที่ยังตำหนักพันดาว ถ้าฉันกำจัดวัตถุระเบิดพวกนั้นได้ แต่ทุกอย่างก็สายเกินไปแล้ว แต่ฉันไม่สามารถย้อนกลับไปในอดีตได้ ไม่สิ ฉันต้องย้อนกลับไปในอดีตเพื่อเปลี่ยนแปลงตอนจบของทุกคน ไฟยังไม่ลุกลามไปถึงห้องของท่านจูกัดเหลียง ฉันพยายามคลำหาท่ามกลางควันไฟ ฉันจับกำปั้นเหล็กเย็นๆของเธอเอาไว้แน่น และปล่อยให้กระแสไฟไหลเข้ามาในมือทั้งสองข้างของฉัน กำลังกำหนดระบุตำแหน่งจุดเชื่อมโยง กำหนดตำแหน่งเสร็จสิ้น กำลังถ่ายโอน คราวนี้ฉันจะไม่ปล่อยให้เรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นแน่ คราวนี้ฉันต้องช่วยทุกคนให้ได้ ท่ามกลางสายตาที่กำลังเลือนลาง คานไม้ที่ถูกเผากำลังร่วงลงมาที่หัว ท่ามกลางทะเลเพลิงนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างกลายเป็นฝุ่นผง สวัสดีนะครับอยู่ผมนะครับ icemas นะครับ วันนี้เราอยู่กับในเนื้อเรื่องฮอนไกนะครับ ก็เหมือนเราจะต้องย้อนเวลากลับไปนะครับ ก็เหมือนนะครับว่า เหมือนจะจับจุดตั้งแต่ตอนก่อนๆหน้านี้นะครับว่าจะมีชายคนหนึ่งที่ใส่ชุดคลุมสีดำและถือร่มสีดำนะครับ ที่จะมาบอกพวกโรซาเลียและลิยาให้ไปช่วยหมู่บ้านนะครับ แต่ก็ไปเจอกับสัตว์ประหลาดนะครับ เหมือนคนคนนั้นจะเป็นคนที่แบบเหมือนเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังนะครับ เบื้องหลังเหตุการณ์ที่ทำให้ทั้งสามอาณาจักรแล้วก็การวางเพลิง การระเบิดปราสาทพันดาวด้วยนะครับ ก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในอัลบั้มกันนะครับว่ามันมีอะไรที่มัน spoil นิดหน่อยๆนะครับ เนี่ยผมสงสัยภาพไอ้ตรงที่มันเขียนว่าบทสวนทางนี่แหละครับ มันน่าจะเป็นเงื่อนงำอะไรสักอย่าง โอเคนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ผมเหนื่อยมากจริงๆนะครับ เมื่อกี้ก็ฝนตกด้วยนะครับ ก็จะมีเสียงรบกวนอะไรต่างๆ แล้วก็ตอนนี้ผมก็คอแห้งนะครับ เริ่มแสบคอ โอเคครับ ขอไปพักผ่อนก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ อ๋อ แล้วก็ต้องขอบคุณเพื่อนของผมนะครับ ที่ให้ยืม ID มานะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับผม ฮู้